อนุโมทนาญาติโยมนะ ถ้าจิตใจเราดีก็ อะไรก็ดีไปหมดนะ แต่ถ้าจิตใจเรา ไม่ดีอะไรอะไรก็ดูไม่ดีไปหมดนะ นะจิตใจจะดีได้ก็ต้องภาวนา ถ้าเราฝึกภาวนา จิตใจมันก็มี มีที่อยู่จิตใจก็มีกำลัง จิตใจก็มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีคุณค่ามากนะ บางทีเราชาวพุทธ เราก็นับถือพุทธนะ ชื่อก็ว่านับถือพระพุทธศาสนา นะเป็นพระพุทธเป็นพุทธศาสนิกชนนะ แต่เราไม่ค่อยได้เห็นคุณค่าของคำสอนของพระพุทธเจ้า พอเรานึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็คิดแค่การทำบุญ คิดแค่การทำทาน นะ หรือบางทีก็ คิดไปในเรื่อง ของขลังของศักดิ์สิทธิ์นะ คิดไปในเรื่องของโชคชะตาราศีนะคิดไปทางนั้น แต่จริงๆคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเรื่องของการ ฝึกสติ ฝึกอบรมจิตใจนะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดเลยนะ สามารถที่จะ ดับความทุกข์ความร้อน ทำให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุขได้จริงอ่ะ บางทีเรา ก็มาวัดก็ทำบุญกัน บางท่านก็ มารักษาอุโบสถกันแต่ละปีแต่ละปี แต่เราไม่ได้ลงมือที่จะฝึกฝน ทำภาวนากันให้ ให้จริงจัง คำว่าจริงจังไม่ได้หมายความว่าเราต้อง อดต้องทนต้องอดตาหลับขับตานอนทำกันหามรุ่งหามค่ำไม่ใช่ แต่คำว่าจริงจังก็คือว่าเราใส่ใจ เราทำให้ต่อเนื่องทำไปวันละนิดทำด้วยจิตที่ มีความศรัทธามีความเชื่อมั่น ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ดับทุกข์ได้จริง คำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เราลงมือฝึกภาวนาตามคำสอนของท่าน มันช่วยทำให้จิตใจเราร่มเย็นเป็นสุขได้จริง แล้วก็ทำไปวันละนิดวันละหน่อยวันละเล็กวันละน้อย นี่ นี่เขาเรียกว่าจริงจัง แล้วก็ให้ความสำคัญ นะ เราจะต้องทานข้าวทุกวัน เราต้องล้างหน้าล้างตาแปรงฟันทุกวัน ต้องอาบน้ำทุกวัน ทำไมเราต้องทำอย่างนั้นทุกวันนะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ล้างหน้าไม่ได้แปรงฟันมันก็สกปรก นะ มันใช้ชีวิตไม่มีความสุข ไม่ได้ทานอาหารไม่ได้ทานข้าว มันก็ไม่มีเรี่ยวแรงกำลัง นะ การ ฝึกฝนอบรมภาวนา การทำให้ต่อเนื่องในทุกๆวันก็เหมือนกัน ถ้าวันไหนลองไม่ได้ทำ คนที่ทำประจำประจำ จิตใจก็จะ อ่อนกำลังลง หรือว่าจิตใจก็จะเกลือกกลั้วไปด้วย อกุศลทุจริตต่างๆนะ ความชอบความชัง ความโกรธความโลภความหลง ความฟุ้งซ่าน มันก็ครอบงำจิตใจได้ง่าย มันก็เหมือนกับ หน้าตาที่มันสกปรกรกรุงรังอยู่ น้ำท่าไม่ได้อาบเนี่ย ดังนั้นก็ ถ้าฝึกฝนทุกๆวัน ทำเป็นประจำ ทำให้ต่อเนื่อง ก็เหมือนกับเราได้ ล้างหน้าได้แปรงฟันได้อาบน้ำทุกวัน เหมือนกับเราได้เติม อาหารให้กับจิตใจของเรา เหมือนกับเติมอาหารให้กับร่างกายโดยการทานข้าว เติมอาหารให้กับจิตใจโดยการภาวนา นั้นทำทุกๆวัน ทำไปเรื่อยๆ เราจะรู้สึกได้ว่า เออ จิตใจเรามีที่พึ่งแล้ว จิตใจเรามีกำลังแล้ว จิตใจเรามีความสุขขึ้น จิตใจเราอบอุ่นขึ้น นะ ความสุขกำลัง หรือว่าความอบอุ่นที่มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเราเนี่ย มันก็มาจากการที่เราทำอย่างต่อเนื่อง ทำเป็นประจำ ทำด้วยจิตที่ เห็นคุณค่านะ พอวันหนึ่ง มันจะรู้สึกได้เองแหละนะว่าโอ้ธรรมะนี่มีคุณค่าจริงๆ มันเหมือนเราทานอาหารเนี่ย เราทานทานไปไม่ต้องบอกหรอกว่ามัน มันจะอิ่มคำไหน มันก็ค่อยๆอิ่ม พอมันอิ่มแล้วมันก็อ้าวร่างกายมีกำลังขึ้นมาแล้ว มันก็จะรู้ได้ด้วยตัวเอง นั้นก็ค่อยๆที่จะ ฝึกฝนอบรมจิตใจไป วันนี้ก็ หลวงพ่อศรีเมืองก็โทรมาแต่เช้ามืดนะ <laughs> แจ้งข่าวว่า หลวงปู่ธรรมรักษานะ ก็ได้มรณภาพนะ ท่านก็ บั้นปลายชีวิตก็มาพัก อยู่ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมที่เขาดินหนองแสง เมื่อคืนก็ มรณภาพไปช่วงกลางดึก พระที่ ดูแลอุปถัมภ์อยู่หลวงพี่ พี่ประยูรก็แจ้งข่าวให้หมู่สงฆ์ได้ได้ทราบกัน ท่านก็ทำคุณูปการกับพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากในสมัยที่ท่านมีกำลังท่านก็บวชแต่หนุ่ม ศึกษาอ่านพระไตรปิฎกแล้วก็ทำหนังสือออกมาหลายต่อหลายเล่ม นะนักปฏิบัตินักเขียนดังๆในสมัยนี้ก็ยังได้แรงบันดาลใจจากจากท่าน นะอย่างเช่นคุณดังตรินเนี่ย นะที่มีชื่อเสียงอบรมด้านการปฏิบัติสอนธรรมะอยู่ก็ได้ ได้อ่านหนังสือธรรมะ เล่มแรกก็อ่านของท่านแล้วก็ทำให้มีความศรัทธา ต่อพระพุทธศาสนาต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็เข้ามาศึกษาประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจัง นั้นชีวิตของท่านที่ผ่านมาก็ ถือว่าท่านได้ดำรงตนดำรงตัวได้เป็นประโยชน์ต่อ พระพุทธศาสนารักษาพระศาสนา นี่ท่านก็ชราภาพมากนะแล้วก็มรณภาพไป ตามธรรมชาติตามเหตุตามปัจจัยมีโอกาสก็จะได้ไป ร่วมบุญร่วมกุศลในงานบำเพ็ญกุศลศพของท่านกัน อันนี้นะชีวิตก็ เราเกิดมาไม่ได้มีอะไรมานะเราจะเอาแต่สุข หรือเอาแต่ความสุข เอาแต่สนุกได้ยังไงนะ ท่านบอกว่าเราเรามามือเปล่านะ เราก็ไปมือเปล่า ข้าวของวัตถุอะไรต่างๆที่เราเก็บเอาไว้เรารักษาเอาไว้โดยความเป็นของเรา ถึงที่สุดแล้วเราก็ต้องปล่อยปล่อยหมดแล้วแหละนะเราไม่ได้อะไรไปหรอก สิ่งที่จะติดเราไปก็คือความดีกับความไม่ดีนั่นแหละ <laughs> ความดีกับความชั่วความชั่วก็กรรมชั่วที่เราทำก็ติดตามไปหลอกไปหลอนไปให้ ให้เป็นเคราะห์ร้ายให้เป็นโชคร้าย ให้เป็นเรื่องร้ายๆนะ ส่วนความดีก็ ติดตามไปให้เป็นเคราะห์ดีให้เป็นเรื่องราวดีๆให้เป็นโชคดีนั่นแหละนั้นเราก็ขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ก็ทำประโยชน์ให้กับตนเองทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น อย่าใช้ชีวิตเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นนะ พอถึงที่สุดแล้ว ความดีและความไม่ดีก็จะเป็นสมบัติติดตามตัวเราไปนะก็อนุโมทนานะญาติโยมที่ ยังมีเรี่ยวแรงกำลังมา ช่วยกันตอนเช้าๆดูแล พระสงฆ์นะจัดข้าวปลาอาหารดูแลเสนาสนะก็ต้องขอ อนุโมทนาขอบุญกุศลที่โยม ได้สร้างได้ทำคุ้มครองญาติโยมทั้งหลายให้มีชีวิตร่มเย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นะเรียนรู้ธรรมะก็ขอให้ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นไป จนมีดวงตาเห็นธรรม ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ สา
ถวายข้าวพระพุทธ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมา อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหะตาทิหินวะคุเนหิสมนาคตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังบินดาปานตะขาทนิยะโภชนิยังสังกัจจังเทมิ อิทังเมปุญญังนิพพานัสสะปัจจโยโหตุ อิมังปุญญาภาคังสัพพสัตตานังเทมิ ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายบิณฑบาต ของควรเคี้ยวควรบริโภคนี้ โดยความเคารพแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงถึงพร้อมด้วยคุณธรรมเก้าประการ มีความเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นต้น ขอบุญของข้าพระพุทธเจ้านี้จงเป็นปัจจัยต่อพระนิพพานด้วยเทอญ ข้าพระพุทธเจ้าย่อมให้ซึ่งส่วนแห่งบุญนี้แก่สัตว์ทั้งหลาย รับพรนะ สัพพโรควินิมวันโต สัมภสันตามปวันชิโต สัพพเวรมาติงกันตัวนิมพุนตวนภวันสัมพิติโย วิวันชันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตอัมภวันวันตารายโยสุขีทิงคายุงโกภาวะอัมภิวันทนาสิเรียนสานินจังวุนธามปัญจายโน จันตารโธรรมมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภารัง
พุทโธ ธัมโม สังโฆ นิพพานะปัจจโยโหตุ เดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนั มัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ